สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับผมนี่กับพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ อยู่ถนนหมายเลขสองสี่นะครับผมเนาะจะชมบรรยากาศใกล้ๆนะครับพี่น้องครับผม นี่เป็นเส้นบรรยากาศถนนหมายเลขสองสี่นะครับผมผม ช่วงขา ขึ้นไปทางอุบลนะครับผมช่วงไปอุบลนะครับผม จากกมที่ สองเก้าเก้านะครับผม ถนนหมายเลขสองสี่ จากกมที่อันสองเก้าเก้านะครับ โอ้ยพี่น้อง ให้เบิ่งถนนนะครับผมนี่เป็น ช่วงนี้ถนนโล่งแห้งครับผม หมายเลขสองสี่นะครับผม ช่วงนี้ผู้ใดอันนั้นกะ อัน รักษาสุขภาพหน่อยนะครับพี่น้องครับผม ถนนโล่งครับถนนสองสี่เป็นถนนยุทธศาสตร์ทางอีสานตอนใต้นะครับผม หรือถนนเส้นหลักของอีสาน ตอนใต้นะครับผมอันนี้เป็นที่ถนนที่แบบ ถ้าขยายเต็มที่เส้นนี้น่าจะได้ เกือบสิบเลนสิบกว่าเลนนะครับผม เนื่องว่าช่องจราจรที่ เป็นที่ของอันถนนเส้นนี้ เป็นอ่านไว้นะครับผมก็คือว่าใหญ่แห้งครับผม ที่พี่น้องเห็นผ่านจาก ซ้ายทางซ้ายมือผมเนี่ยก็จะเป็นฮอดเสาไฟฟ้าด้วยครับผม กับประมาณออกจากนี่ไปประมาณเกือบ สิบกว่าเมตรนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะให้มาเบิ่งบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับผมช่วง ช่วงวิกฤตเสร็จวิกฤตกับอะไรเนาะครับก็ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับผมแล้วก็ ช่วงนี้ก็ไปใส่มาใส่กะใส่แมสใส่หยังรักษาสุขภาพนั่นนะครับผม เพื่อเพราะว่ามันกะ อันนั้นเนาะ กะสิเว้าบ่ได้แล้วพี่น้องเพราะว่ามันมันก็โรคโรคมันก็หลายหยังก็หลาย อ๋อ เอ็ม จี เอ็ม จี หาตัวนี้งามครับผม นี่นะครับผม รถอาจจะมีอยู่แต่บ่หลายถ้าช่วงเทศกาลเนี่ยรถติดแห้งนะครับพี่น้องครับผม ก็ถือว่ามัน ไม่นั่นนะครับผม ผมก็ที่ให้พี่น้องเบิ้งระยะสั้นๆนะครับพี่น้องพี่น้องครับผมอันนี้เป็น ถนนหมายเลขสองสี่ที่เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยทั้งอันเส้นทางเลยครับผม โอเคนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่นะครับผม ครับสวัสดีครับผม